สวัสดีค่ะ ติมาแบรนด์นะคะ พามาดูทุเรียนเกรดพรีเมียม ที่มีอายุต้นมากกว่า 30 ปีนะคะ ต้นนี้ 30 ปีแล้วนะคะเนื้อจะหวานกรอบมากๆ ไม่เหมือนทุเรียนหนุ่มสาวนะคะ และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 30 ปี เราตัดจริง ส่งจริง ตัดสดนะคะ รอรับของได้เลยค่ะ เปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ วันนี้ขายเพียงกิโลละ 180 บาทเท่านั้น นี่ดูเลยลูกแบบนี้เลยนะคะ พูเต็มเกรดพรีเมียมนะคะ เกรด A B C แล้วก็เกรดพรีเมียมส่งออกนะคะจะขายกิโลละ 180 เหมาส่งไปเลย 100 บาท สั่ง 10 ลูกก็ส่ง 100 บาทเท่านั้นนะคะ มีปัญหาทุกปัญหารับเคลมหมดเลยนะคะ สามารถสั่งออเดอร์ได้แล้ววันนี้นะคะ ส่งของให้วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ